เฮ้ยตูตูวันนี้มีเรื่องน่ายินดีอยู่เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรให้ฉันเป็นคนเปิดเหรอ
ได้
เนี่ย <laughs> ก็คือมี บริษัทอสังหาเจ้าใหญ่ในตลาดนะดูแลอสังหานะคะก็คือ LPP Property Management ที่เราได้ไปทำโปรเจกต์ให้เขามาจริงๆบริษัทนี้น่ารักมากเลยนะกระต่ายเธอก็เคยไปทำด้วยกันถูกปะไปทำอะไรนะ Mystery Survey
รักมาก Business Survey ฉันไปทำให้มา
น้องๆเกลียดเธอไหม
น่าจะเพราะว่าฉันเคี่ยวมาก ทุกอย่างต้อง perfect
ก็คือเป็นหนึ่งใน part หนึ่งของโปรเจกต์นี้ที่กระต่ายทำคือการทำ Mystery Survey ก่อนเนาะก็คือเราได้ไปทำโปรเจกต์กับ
ถูกต้อง
LPP Property Management นะคะในเรื่องของการพัฒนา Service ของ LPP Property Management ให้เป็น Excellent นะคะแล้วก็ Beyond เหนือความคาดหมายของลูกค้าด้วยนะคะซึ่งองค์กรนี้น่ารักมากท่าน CEO คุณสุรวุฒิสุขเจริญสินนะแล้วก็ท่าน
อืม
MD ที่กระต่ายไปแต่งหน้ามาท่านน่ารักน่ารักนะท่านสมศรีเตชะไกรศรีนะคะองค์กรนี้ทั้ง
ใช่
CEO MD แล้วก็พนักงานทุกคนน่ารักมากตอนไปทำงานด้วยกันมีการทำเวิร์กช็อปเจาะลึกนะคะเพื่อที่จะทำให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ service ที่แบบเรียกว่าเป็นโปรเจกต์นำร่องบุกเบิกสำหรับวงการที่ผู้บริหารอสังหาเลยทีนี้เรื่องน่ายินดีวันนี้ก็คือ ท่าน CEO และท่าน MD เห็นในสิ่งนั้นกระต่าย
อ่า
แล้วก็ทำในเรื่องของ
ดีใจจังเลย
testimonial clip ที่จะบอกว่าพวกเราอะทำงานให้เขา ServiceExcellence Project นี้พึงพอใจอย่างไร
อยากดูคลิปก่อนไหม
จริงๆตัวดูวนหลายรอบมากเลยดูวนจนตอนเนี้ยไม่ได้แค่ได้ยินท่านพูดแล้วได้ยินไปถึงในหัวใจท่านแล้วว่าแบบ <laughs> ท่านแบบแบบดูไปก็จะแบบว่ารู้สึกปลื้มทุกครั้งเลยก็เลยดูวนแต่วันนี้ดูพร้อมกระต่ายอีกรอบนึงก็ได้
ความพึงพอใจในการได้รับการบริการของ ShapeAndShineByHem นะครับในตลอดระยะเวลาที่เราได้รับบริการมาตลอด 6 เดือนเนี่ยเราเรียกว่าเรา exceed expectation ในการให้บริการ เราเริ่มต้นจากทางที่ HR ของทางบริษัท LPP เนี่ยติดต่อหาทีมงานเพื่อที่จะมา develop หลักสูตร เพื่อที่จะ train เพื่อยกระดับมาตรฐานการให้บริการของเรา แต่หลังจากที่ได้มาพบกับคุณตูเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา ปรับแนวทางเลยคือว่าจากประสบการณ์ที่คุณตูมีในการที่เคยเป็นผู้บริหารเองในบริษัทมาก่อนเนี่ย เราได้มีการพูดคุยว่าในทิศทางของบริษัทที่เราอยากจะไปในแนวไหนเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยที่เป็นส่วนที่ทำให้เรา ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนปรับแนวทางเนี่ยมาในรูปแบบของการ co-design ซึ่งหมายถึงว่า เริ่มตั้งแต่ คุณตุ๊ดเข้าใจตัวธุรกิจก่อนว่าเราทำอะไรแล้วในกลยุทธ์ของผมเนี่ยตั้งใจจะให้ผลักดันบริษัทไปในแนวไหน หลังจากนั้นเนี่ยคุณตูก็ไปสำรวจหน้างานดูว่า เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยมีการให้บริการกับลูกค้ายังไงนะครับหลังจากสองส่วนเนี่ยเรามาประกอบภาพกันว่าในภาพที่เราฝันกับของที่เราเป็นจริงอยู่เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเราก็เอาภาพเหล่านั้นเนี่ยมาคุยร่วมกันกับ ระดับที่เป็นผู้บริหารที่เป็นระดับ operation แล้วเราก็มาร่วมดีไซน์กันเพื่อที่จะหาความเป็น DNA ของเราที่เป็นในรูปแบบการบริการที่เราตั้งใจจะให้ลูกค้าเนี่ย ไปด้วยกันนะครับหลังจากที่เราได้ พัฒนาหลักสูตรตัวนี้นะเราก็มีการที่จะเริ่มอบรมพนักงานของเราจนกระทั่งถึงจุดที่ว่าพนักงานเราพร้อมเราก็มีการไป Mystery Shopper ไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งว่ารูปแบบในการให้บริการของเรานั้นเนี่ยตรงตามความคาดหวังของผมไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจาก รูปแบบเดิมๆที่เรา คาดหวังจะนอกเหนือจากแค่ว่าเราจะเทรนอบรมพนักงานเราเนี่ยแต่ตอนเนี้ยมันเป็นการสร้างอัตลักษณ์สร้าง DNA ความเป็นตัวตนของเราเนี่ยสู่การให้บริการแล้วเราก็ส่งมอบบริการที่เป็นเลิศเนี่ยให้กับลูกค้าของเรานะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่เรา สร้าง branding ของบริษัทเราไปในอีกหนึ่งระดับเลยครับ
ลูกค้าในแต่ละรายไปสัมผัสกับบริการของเราเนี่ยตรงไหนบ้างกับลูกน้องลูกทีมของเราเนี่ยตรงไหนบ้างซึ่งก็ออกแบบ ในเรื่องของงานบริการเนี่ยออกมาได้อย่างสมบูรณ์นะคะผลลัพธ์มันอาจจะยังมองไม่เห็นชัดเจนเพราะว่า สิ่งที่ ShapeAndShineByHem ทำให้เนี่ย เรามีการสอน นะคะทีมงานของเราหมดแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของทีมงานของเราเองซึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายก็เป็นความท้าทายที่มันอยู่ที่องค์กรของเราแล้วค่ะที่รู้เข้าใจ ยอมรับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับลูกค้าของเราแล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆเป็นพฤติกรรมใหม่ให้ได้ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะคะ ความมุ่งมั่นของทีมงานทั้ง ShapeAndShineByHem กับทาง LPP ก็ต้องบอกว่า 7-8 เดือนที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย ค่อนข้างลงรายละเอียดเยอะนะคะตีหนึ่งตีสองสำหรับบางวันก็มีมาแล้ว ก็ถือว่า ทำงานเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็โฟกัสที่ผลลัพธ์ แบบเดียวกันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะแล้วก็ทำงานอย่างสนุกสนานต้องบอกอย่างนั้นนะคะสนุกสนานแต่ว่าได้ผลลัพธ์ค่ะ
อ้าวแล้วเธอไปทำอะไรให้ LPP อะเพื่อน
ตอนนั้น LPP ติดต่อตูเข้ามาเพราะบอกว่าอยากได้ Service Training เนาะ
อืม
แต่ด้วยสไตล์การทำงานของเราแนวการทำงานของเราอะเราจะต้องเจาะลึกเนาะ deep dive ทำงานกับลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการ Training จริงๆเหรอสำหรับสิ่งที่เขาคาดหวังที่จะเห็น แล้วพอคุยกันออกมากับท่าน CEO กับท่าน MD อ่ะก็กลายเป็นว่าเอ้ย Training อย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์
อ๋อ
เราก็เลยดีไซน์เป็นโปรเจกต์ไปเลยว่าเฮ้ยเราขอเข้าใจเนอะ DNA หรือ Service Culture ของเขาก่อนด้วยการทำ Mystery Survey ซึ่งยูก็เป็นหนึ่งในนั้น
I see อ๋อ ใช่ใช่
ถูกไหม นะคะยูจะแทบจะเข้าโครงการไม่ได้ณเวลาหนึ่งเพราะว่าเธอ
เขาคงเกลียดไปหมดแล้วแหละ
แต่เราไม่ได้ไปจับผิดน้องๆเข้าใจเนอะพอทำ Mystery Survey เสร็จใช่ไหมเราพยายามหาแก่น DNA ว่า branding service branding ของ LPP คืออะไร เนอะแล้วเราก็ทำ workshop เพราะเราต้องการ 3 อย่างในโปรเจกต์นั้นคือ 1 Service Branding
อ่าฮะ
ซึ่ง Service Branding ก็คือจะสื่อไปถึง mindset หรือกรอบความคิดงานบริการของ LPP staff ทุกคนที่อยู่หน้างาน อันที่ 2 ที่เราอยากได้คือเรื่องของ Service Behavior
อือฮึ
พฤติกรรมการให้บริการของพนักงานบริการทุกคนที่อยู่หน้างานของ LPP ต้องมีมาตรฐานเดียวกันและ ลิงก์ไปที่ Service Branding ที่ LPP ต้องการเห็นก็คือความใส่ใจความเป็นมืออาชีพ
อ๋อ
และการเห็นความสะดวกสบายของลูกค้าเป็นงานสำคัญ เนอะสิ่งที่ 3 ที่เราอยากเห็นในโปรเจกต์นั้นก็คือมาตรฐานการให้บริการ process การให้บริการที่เป็นมาตรฐานหรือ Service Blueprint นี่คือ 3 สิ่งที่เราทำแล้วพอเราทำจบปุ๊บ
อืม
ลูกค้าชื่นชมแบบนี้เราปลื้มมากเลยกระต่ายแล้วเราก็มีความกำลังใจอะที่จะทำโปรเจกต์ลักษณะนี้ต่อไปที่เอาผลลัพธ์ของลูกค้าเป็นตัวตั้งและทำทุกอย่างเพื่อไปถึงผลลัพธ์ของลูกค้าให้ได้
โอ้โหอันนี้สุดยอดจริงๆเลยแล้ว
เออ เออ
จริงๆอ่ะ Shape and Shine by Hem น่ะทำอะไรบ้างเธอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออเพราะว่ากระต่ายแบบชอบบอกว่าเฮ้ยตุ๊เป็น sales di ตุ๊เป็น MD ทำไมตุ๊ถึงมาทำเรื่อง service วะอะไรเงี้ย่
ใช
ฉันก็งงค่ะตอนแรกในเรื่องของการทำ service เนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนที่ตุ๊เป็น sales di หรือ MD เนาะหรือไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานอะไรที่ตุ๊อยู่ใน corporate อะหรือว่าตอนมาเป็น MD ก็ได้มาแตะในเรื่องของหลังบ้านพวก warehouse logistics พวก
อื ม
procurement หรือว่า production ด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ production ด้วย
จะบอกว่าในทุกเนื้องานมันมี service แฝงอยู่ในนั้นทั้งหมดนั่นแหละ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้หัวในการเป็น MD มา design service ให้กับทาง LPP
โอ้สุดยอด
เนาะ แล้วเราใช้อะไรอีก ตอนที่ LPP บอกว่าอยากจะทำเรื่อง ServiceExcellence เนาะเราดีใจมากเลยไม่ได้ดีใจแค่ว่าเฮ้ยเราจะได้ทำงานเขาหรือว่าดีใจที่ว่าเขาชื่นชมเราอย่างเดียวนะ
อืม
เราดีใจว่าเฮ้ยคนเวลาเราเห็นคนที่เป็น Service Sector ผู้ให้บริการอะให้ความสำคัญกับลูกค้าหรือให้ความสำคัญกับงานบริการเราดีใจเพราะเราคือลูกค้าคนหนึ่งไงเราเป็นผู้รับบริการคนหนึ่งไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เราได้มาก็คือเราออกแบบในมุมของ
อืม
MD แล้วออกแบบในมุมของการเป็นลูกค้า
อืมทั้งสอง
ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้กระต่ายถามว่าเฮ้ยแล้ว Shape and Shine by Hem ทำอะไรทำ service อย่างเดียวเหรอไม่ใช่ จริงๆแล้วเราเนอะวิธีการของ Shape and Shine by Hem คือใช้ผลลัพธ์และเป้าหมายของลูกค้าเป็นตัวตั้งในการทำงานและทำทุกอย่างเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น
อืมเข้าใจแล้ว
วิธีการทำงานของ Shape and Shine by Hem คือต้อง deep dive เจาะลึกลงไปในโจทย์ของลูกค้านะคะแล้วก็ทำ tailor made ตัดเฉพาะให้ลูกค้าเจ้านั้นๆจริงๆนั่นคือวิธีการทำงานของเรา
อืม
แต่จริงๆ service ของเราอ่ะเราเป็น Training agency เนอะที่ทำได้ในทุกศาสตร์เราแบ่ง training ออกเป็น 3 ก้อน ก้อนที่ 1 คือเรื่องของ mentality skill เพราะเราเชื่อว่าความแข็งแรงภายในจิตใจ powerful of mind มันสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดถูกต้อง
ถ้าคนไม่มีแรงใจไม่สามารถทำอะไรได้มี skill เทพแค่ไหนในเรื่องงานก็ทำก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ ไม่ ไม่ได้
ก้อนที่ 2 ของเราเนอะก็คือเรื่องของ
สอง
human skill หรือ soft skill ที่เขาเรียกกันนะคะ
human skill อืม
จะเป็นเรื่องของ leadership ที่เป็น flagship ของเรา เรื่อง communication เรื่อง storytelling นะคะ เราทำได้หมด เพราะว่าเรามีวิทยากรแล้วก็ทีมงานที่หลากหลาย ก้อนใช่พร้อม
พร้อม
ก้อนที่ 3 ก็คือเรื่องของ technical skill หรือ professional skill ในทักษะในเนื้องาน
อืม
sales series marketing series นะคะ หรือจะเป็นเรื่องของ data analytics อย่างเงี้ย
อืม
เราครอบคลุมทั้งหมดยันไป HR เลยเนาะนั่นคือก้อนหนึ่งของ
อืม
service เราคือ training agency ก้อนที่ 2 ด้วยความที่เรามีบุคลากรที่ครบครันและมาจากทั้งผู้บริหารทั้งการตลาดทั้งขายทั้ง HR เนอะแล้วก็ไปยันสายสมาธิเลยจากกระต่ายเธอจะเธอรู้จักพี่อาจใช่ไหมก็เป็นสายสมาธิเนาะ
อืม รู้จัก เคยแต่งหน้าให้เขาด้วย
ใช่ เราก็เลยทำเพื่อเป็นจิ๊กซอว์เป็นคู่คิดทางธุรกิจให้กับธุรกิจด้วยค่ะ ก็คือ consultant นั่นเองเนอะ by project อยากให้เราเข้าไปช่วยอะไรบอกเลยอยากให้เราช่วยทำเรื่องของ strategy อยากให้เราช่วยทำเรื่องของ marketing บางบริษัทไม่มี marketing อยากให้เราไปเป็นตัวช่วย เราจะสามารถเป็นจิ๊กซอว์ให้ได้ทุกธุรกิจเลยด้วยทีมงานที่เรามี
อืม
อันที่ 3 เธอทำได้ เธอเป็นไกด์ชนะ เธอเป็นไกด์เบอร์หนึ่งของประเทศนี้ ฉันทำ Public Course เนาะ Public Course ที่ครอบคลุมในหลายหลายแขนงที่พูดมาแล้วใช่ทั้ง mentality ทั้ง
อ๋อมี Public Course ด้วยอ่า
human แล้วก็ทั้ง professional skill
โอเค
เราทำ public course ด้วย กับอีกสิ่งหนึ่งเราเรียกว่าแคมป์พลังชีวิตค่ะเนาะ
แคมป์พลังชีวิต
ใช่อยู่ในก้อนของ public course นี่แหละ
I see
นี่คือสิ่งที่ Shape and Shine ทำทั้งหมดค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่อง
อืม
service อย่างเดียว
ตบมือให้เลย
ปรบมือค่ะเพื่อน หมดเวลายังคะวันนี้
อ่ะหมดเวลาแล้วครับ
<laughs> หมดเวลาแล้ว เพื่อนเราก็ดูอยากจะไปพักแล้วหมดเวลาแล้วเพื่อนลาผู้ชมหน่อยคลิปนี้
ขอบคุณและสวัสดีผู้ที่ติดตามชมทุกท่านนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของพวกเรานะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะกระต่ายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ